สามสัญญาณผู้หญิงกำลังรอให้คุณบอกรักเธออยู่ มาลุยกันข้อแรก เธอดูสับสนซ้ายทีขวาทีดูไม่แน่ใจเวลาอยู่ใกล้คุณ เมื่อความคืบหน้าความสัมพันธ์เดินหน้ามาถึงจุดหนึ่ง เมื่อเธอชอบคุณมากพอ เวลาเธออยู่ใกล้คุณ เธอจะส่งสัญญาณนี้ออกมา ให้คุณเตรียมตัวได้หยอดนิดหน่อยว่าแบบเออก็น่ารักดีนะ หรือถ้าเธอมีอาการเขินมากขึ้น และมีการถามอะไรมากขึ้น อันนี้ใช่แน่นอน ข้อสอง เธอพยายามถามถึงความสัมพันธ์และสถานะจากคุณ เธออยากจะผูกมัดคุณแล้ว ถ้าถึงขั้นนี้นะ เธออยากจะผูกมัดคุณแล้ว แต่ไม่กล้า รุกแรง กลัวคุณหนี <laughs> จริงมากสาวๆ คือบางทีเราก็อยากจะส่งสัญญาณให้ผู้ชายนะ แต่ถ้าเราส่งแรงเกินไป ผู้ชายแม่งหนีเราอีก จริงป่ะ โอเค กลับมาในมุมผู้ชาย ถ้าจริงก็พิมพ์ว่าจริงมานะ สำหรับสาวๆที่ฟังครูตี๋อยู่ สำหรับผู้ชายก็คือ เธอไม่กล้ารุกแรงเท่านั้นเอง รุกแรงกลัวคุณหนี ก็เลยถามแบบอ้อมๆแทน อ่า นี่คือข้อที่สอง ข้อที่สามไปต่อ เธอพาเปิดตัวไปทุกที่เลยแบบหูเนียนๆนะ จริงป่ะสาวๆ หูกลยุทธ์เรานี่แพรวๆนะ ระดับนี้ เจ๋งๆ เพื่อนญาติพี่น้องรู้หมด อ่า ว่าแบบเฮ้ยเนี่ยกำลังคุยอยู่นะ สนใจอยู่นะ เพื่อนร่วมงานหูนูหูหน้ารู้หมดเลยแบบว่าคุณกำลังคุยกันอยู่อะไรกันอยู่แบบพยายามหาทางเปิดเผยทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจมันจะหลุดออกไปเลย บางทีก็สร้างสถานการณ์เพื่อให้คุณไปอยู่ตรงนั้น แบบวันนี้ฝนตกเนี้ยกลับไม่ได้นะ ปกติก็กลับได้แหละ แบบลุยหิมะตก ลุยลูกเห็บกูก็กลับได้ แต่แบบพอเริ่มชอบคนนี้กลับไม่ได้แล้ว มารับหน่อยได้ไหม อารมณ์มันจะประมาณนี้ จริงป่ะสาวๆ อ่ะ โอเค สามข้อนี้ถ้ามีครบคือผู้หญิง กำลังจะรอให้คุณบอกรัก คุณเขาไม่กล้ารุกคุณแรง คุณอาจจะบอกว่า เฮ้ย อืม น่ารักนะ คบกันมาสักพักแล้ว เป็นแฟนกันไหม ลองหยอดแบบนี้ดู และถ้าผู้หญิงตอบรับ ซึ่งโอกาสที่จะตอบรับคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แค่จบเรียบร้อยได้สถานะ แล้วก็เดินหน้าต่อได้เลย แต่ต้องระวังนะเรื่องการอ่า อยู่เป็นผู้นำเธอให้ได้ ต้องปกป้องเธอให้ได้ ไม่ใช่พอได้สถานะแล้วแล้วเราก็หยุดพัฒนาตัวเอง ไม่ได้ทำอะไรต่อไปที่เป็นประโยชน์กับผู้หญิงในภายหน้า เราจะต้องทำตัวเองให้มีคุณค่าเหมือนกับตอนนี้ที่เรายังเป็นอยู่ และเมื่อได้สถานะมาแล้ว มีเซ็กส์แล้วอะไรแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไป เพื่อที่จะพาผู้หญิงคนนี้คนที่คุณรักเนี่ย คนที่คุณรู้สึกเฮ้ยโอเคมากๆเลย มีอนาคตที่ดีขึ้นไปกว่าที่มีอยู่ตอนนี้ และรุ่งโรจน์สว่างไสวไปด้วยกันทั้งคู่ โอเคสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ